เคในเมื่อ ทุกคนเรียกร้องอันกันนักใช่ไหมเรื่องนี้โอเคได้ตอนที่101เลยนะครับตามสัญญามา <laughs> โอเคมาตอนที่101ไม่ว่าจะมีสัตว์สักกี่ตัว ขออภัยนะไม่ว่าจะมีสักกี่ตัวแต่ต่อหน้าแมงป่องหิมะแล้วมันก็แค่กองขยะดีๆพิษน้ำแข็งของแมงป่องหิมะสุดยอดไปเลยหรือว่าเด็กคนนั้นจะเป็นแมงป่องหิมะที่วิวัฒนาการแล้วถือว่าเป็น ถึงว่าทำไมถึงได้ปล่อยพิษ ที่น่ากลัวขนาดนั้น แม่นางคนนั้นสามารถทำให้แมงป่องหิมะเชื่องได้และจากคำพูดของนางเมื่อกี้แล้วนางจะต้องไม่ใช่คนธรรมดาแน่ แต่งเขียวก็เป็นหนึ่งในศิษย์รักของรองหัวหน้านิกายพิษเลยนะจะแพ้แบบนี้นะหรือ เจ้าเป็นใครกัน ผู้แพ้อย่างเจ้าไม่ควรที่จะได้รู้ชื่อเสียงเรียงนามของข้าหรอกนะ คนที่ทำให้ข้าและเถาวัลย์งูต้องพ่ายแพ้ก็คือแมงป่องหิมะถ้าไม่มีมันเจ้าจะเก่งสักแค่ไหนกันเชียว แน่นอนลูกๆของข้าไม่ได้มีแค่เสี่ยวไปหรอกนะเจ้าเป็นคน ลนหาที่เองนะ นางสามารถกินพิษงูของเถาวัลย์งูของเราได้ชิงเอ๋อเจ้าเป็นยังไงบ้าง ป้ายพิษนี่มันร้ายแรงมากข้าจะต้องรีบถอนพิษทันที นักปรุงยาพิษแมงป่องหิมะเจ้าช่างกล้ายิ่งนักที่มาทำร้ายศิษย์ของนิกายพิษ นางเป็นคนเริ่มก่อนนะทำไมหรือว่างานนี้อนุญาตให้แค่ศิษย์ของนิกายพิษทำร้ายผู้เข้าร่วมท่านอื่นได้แต่กลับไม่ให้ข้าทำอะไรงั้นเหรอ นั่นน่ะสิ งูเขียวเป็นคนลงมือก่อนแท้ๆสู้เขาไม่ได้แล้วจะเอาเรื่องฐานะของนิกายพิษมาอ้างงั้นเหรอไม่ดีมั้ง ใช่ๆงานนี้ก็มีกฎแค่ว่าให้ใช้พิษ ท่านเจ้าของแมงป่องก็ไม่ได้ทำกฎผิดกฎอะไรสักหน่อย เจ้าเป็นคนท้าทายก่อนแท้ๆหรือว่าเจ้าตั้งใจยั่วโมโหชิงเอ๋อ ใช่ที่ไหนกันล่ะข้าก็แค่ไม่ชอบที่พวกเจ้ามารังแกสหายของข้าแถมยังทำตัวเย่อหยิ่งอีก คนที่ทำตัวเย่อหยิ่งมันคือเจ้าต่างหากล่ะสหายหมายถึงข้างั้นเหรอนางคิดจะทำอะไรกันแน่ เจ้าบอกว่าเจียเย่คือสหายของเจ้า แม่นางเอ๋ยเจ้ารู้หรือไม่ว่าเขาคือใคร แม้ว่าชายชราคนนี้จะอยู่ระดับ8เริ่มต้นแต่ออร่าแปลกประหลาดที่ร่างกายของเขาไม่ใช่คนดีแน่ ท่านรองหัวหน้าอู คารวะท่านอาจารย์คารวะท่านอาจารย์ ที่แท้ก็รองหัวหน้านิกายนี่เอง บอกตามตรงข้าไม่รู้จริงๆว่าเขาเป็นใครชื่อของเขาข้าก็เพิ่งเคยจะได้ยินจากปากของท่านนี่แหละ ปลาตัวใหญ่มาแล้ว หืม ข้าเพิ่งจะได้รู้จักกับเขาในป่าอสรพิษเมื่อวานนี้ เพราะงั้นวันนี้วันที่เขาเจอปัญหาข้าก็เลยมาช่วย อาจารย์นางโกหก ราชางูได้บอกกับข้าแล้วว่านางคือคนที่ใช้แมงป่องหิมะโจมตีเถาวัลย์งูกับงูหลามดำเมื่อวานนี้และขัดขวางราชางู แม่นาง เจ้าไม่ต้องโกหกหรอก คนอย่างเจียอือไม่มีทางจะผ่านการทดสอบในป่าอสรพิษได้อยู่แล้ว ทำไมกันล่ะ เพราะเขาคือนายน้อยไร้ประโยชน์ที่ถูกขับไล่ออกจากนิกายพิษไงล่ะ โอเคก็จบไปแล้วในตอนที่101นะครับ ไปเจอในตอนที่102กันเลย โอเค ตอนที่102กันเลยนะครับ เขาเป็นถึงบุตรชายของท่านเจียงหลาน หัวหน้านิกาย แต่กลับไม่มีพรสวรรค์ด้านพิษเลย ตั้งแต่เด็กก็ถูกท่านหัวหน้าสั่งห้ามไม่ให้เข้าไปใกล้พิษทุกชนิด ตอนนี้เขาก็โตเป็นผู้ใหญ่แล้ว ท่านหัวหน้าเลยส่งเขาออกให้ออกจากที่นี่ ข้าเองก็เคยได้ยินเรื่องของนายน้อยนิกายพิษเหมือนกัน ได้ยินมาว่าเขาไม่มีพรสวรรค์เลยไม่คู่ควรที่จะสืบทอดตำแหน่งหัวหน้านิกายต่อคนต่อไป ถ้างั้นเขาก็ไม่เหมาะจะอยู่นิกายจริงๆนั่นแหละ การปล่อยให้เขาไปคือการตัดสินใจที่ดีที่สุด ไม่นึกเลยว่าเขาจะมีที่มาที่ไปแบบนี้ เกินกว่าที่ข้าคิดเอาไว้เลยแฮะ เสี่ยวซีอินนี่มักพบเจอกับปัญหาตลอด แล้วเรื่องของหัวหน้านิกายเจียงหลาง เราเองก็เคยได้ยินจากฮูหิงมาบ้างแหละ เจี้ยเย่ ท่านหัวหน้านิกายได้ออกคำสั่งไปว่าห้ามไม่ให้เจ้าย่างกายเข้ามาในนิกายอีก เจ้าลืมไปแล้วหรือ ข้าเปล่า ท่านรองหัวหน้าเจี้ยเย่นั้นมิได้ย่างกายเข้ามาในนิกายเสียหน่อย เขาก็แค่เข้าร่วมงานของ <coughs> นักปรุงยาพิษ เขาไม่ได้ทำผิดของคำสั่งของหัวหน้านิกายนี่ แล้วยังไง ยังไงเสียเขาก็ไม่มีความสามารถในการผ่านการทดสอบหรือก็ไม่คู่ควรที่จะอยู่ที่นี่ ทำไมท่านถึงพูดว่านายน้อยของนิกายไม่ผ่านการทดสอบของป่าอสรพิษล่ะ มีข้าเป็นผู้ช่วยขนาดนี้ โทเค็นน่าจะเป็นหลักฐานที่บ่งบอกได้ดีที่สุด โทเค็น เป็นไปไม่ได้นะ ทำไมนายน้อยเย่ถึงได้มีโทเค็นได้ งูเขียวกับงูขาวก็พูดแล้วนี่ว่าต้องมีโทเค็นถึงจะเข้าร่วมงานนี้ได้ หรือ เอ๊ะ หรือว่านิกายพิษคิดจะแหกกฎที่ตัวเองตั้งขึ้นมางั้นเหรอ เรื่องนั้นพวกเราจะยังคงทำตามกฎอยู่แล้ว แต่ว่าฐานะของเจี้ยเย่นั้นพิเศษ บางทีโทเค็นอาจจะได้มาจากคนอื่นก็ได้ เราต้องทำการพิสูจน์ โทเค็นนั้นไม่มีทางเป็นของเจี้ยเย่แน่ แม่นางคนนั้นจะต้องมีวิธีการบางอย่าง พิสูจน์อย่างไร ตาแก่นี่หัวไวชะมัด งูหลามดำกับเถาวัลย์งูจะเป็นตัวทดลอง ถ้าหากเจ้าสามารถถอนพิษของพวกมันได้ล่ะก็ ข้าจะยอมรับเจ้าให้เข้าร่วมงานนี้ เออ ตาแก่อู่ได้คำนวณเอาไว้แล้วว่าเจี้ยเย่ไม่มีทางทำได้แน่ ช่างเป็นชายแก่ที่เจ้าเล่ห์จริงๆ พิษที่ศึกษามาแล้ว ทำไมจะจัดการกับมันไม่ได้ล่ะ หรือว่าท่านจงใจอ่อนข้อให้กับเขางั้นเหรอ แน่นอนว่าไม่ใช่ว่า <coughs> ขออภัยนะเจ็บคอ ไม่แน่นอนว่าไม่ใช่ จะว่าไปที่แม่นางพูดนั้นมันก็ถูก ถ้างั้นเรามาเปลี่ยนเป็นพิษอย่างอื่นกัน นางต้องการจะทำอะไรกันแน่ ชิงเอ๋อ ข้ามีข้อเสนอให้นายน้อยคนนี้ถอนพิษงูเขียวเป็นไง ท่านอาจารย์ ชิงเอ๋อติดพิษของนาง ชิงเอ๋อจะไม่ไหวแล้วขอรับ
เจ็บคอนะขออภัยเนี่ยถ้าพูดแล้วมันมีหยุดไปพักหนึ่งนะ ลูกศิษย์ของนิกายพิษนั้นมีความรู้ทางด้านพิษสูงมาก แล้วงูเขียวเองก็ทนทานต่อพิษ เพราะเถาวัลย์งูไม่ใช่หรือ ทำไมถึงโดนพิษเล่นงานเองซะล่ะ ข้าน้อยก็ไม่รู้ขอรับ ข้าคิดว่าชิงอือจะสามารถต้านทานพิษได้ด้วยตัวเอง แต่ดูเหมือนว่าพิษชนิดนี้จะไม่ใช่พิษทั่วไป นั่นน่ะเป็นพิษที่สามารถฆ่าชีวิตของศิษย์ของท่านได้ <coughs> ถ้าหากเจียงเย่ไม่สามารถถอนพิษได้ ถือว่าเป็นการพิสูจน์ความสามารถของเขา แบบนี้เสี่ยวซีอินก็กลายเป็นผู้นำ ดูเหมือนว่าภรรยาของข้าจะเจ้าเล่ห์กว่าสินะ สัตว์อสูรของเจ้าหรือว่าเจ้าจะเป็นสัตว์อสูรยักษ์เกล็ดแดงของเทพแห่งพิษ ท่านนี่ตาถึงจังเลยนะ รู้จักฝวยเอ๋อของข้าด้วย อสูรยักษ์พิษเกล็ดแดง สัตว์ในตำนานนั่นน่ะเหรอ มันเป็นสัตว์ที่เทพแห่งพิษรักใคร่มาก พวกเขาไม่เคยอยู่ห่างกันเลย ทำไมนางถึงได้ครอบครองมันได้ หรือว่านางจะเป็นลูกศิษย์ของเทพแห่งพิษ อย่างไรก็ตามนางก็มีทั้งอสูรพิษยักษ์อสรพิษยักษ์เกล็ดแดง และแมงป่องหิมะที่เป็นสัตว์พิษระดับสูงสุดยอด พิษติดพิษของอสูรยักษ์เกล็ดแดง สงสัยจังว่างูเขียวจะไม่รอดแล้วล่ะ เจ้าเป็นใครกันแน่ เจ้ามีความสัมพันธ์อย่างไรกับเทพแห่งพิษ ในเมื่อท่านเอ่ยถามข้า ข้าก็จะตอบให้ เพื่อเป็นการให้เกียรติท่านก็แล้วกัน โอเคก็จบไปแล้วในตอนที่102นะครับตะกุตะกะก็ขออภัยมา ไปต่อในตอนที่103กันเลย โอเค ตอนที่103กันเลยนะครับ ข้าคือผู้เชี่ยวชาญพิษที่แข็งแกร่งที่สุดบนผิวโลกนี้ เสี่ยวเสี่ยว และเทพแห่งพิษคือศิษย์ของข้าเอง ว่าไงนะ ผู้เชี่ยวชาญพิษที่แข็งแกร่งที่สุด แถมยังเป็นอาจารย์ของเทพแห่งพิษผู้นั้นอีก เสี่ยวเสี่ยวไม่เห็นจะเคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนเลย นางยังดูสาวอยู่แท้ๆ แต่ฝีมือขนาดนี้เลยหรือ ผู้เชี่ยวชาญพิษส่วนมากจะปิดบังตัวตน ใครจะไปรู้ว่าชื่อที่ใช้และหน้าตานี่จะเป็นใช่ของจริงหรือไม่ ข้าได้เดินทางไปยังทุกแห่ง และเพิ่งจะได้กลับมา เพราะรู้ข่าวจากศิษย์ว่าจะมีงานจัดขึ้น ข้านึกสนใจก็เลยมาดูเสียหน่อย ถ้าหากท่านรองนิกายเกิดสงสัยข้าแล้วก็จะให้ข้าเรียกศิษย์ข้ามาก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องรบกวนท่านเทพแห่งพิษหรอกขอรับ เพราะอสูรพิษยักษ์เกล็ดแดงก็ถือเป็นหลักฐานชิ้นดีแล้ว ท่านเสี่ยวยินดีต้อนรับสู่นิกายพิษของพวกเราขอรับ หากก่อนหน้านี้ข้าทำมิดีอันใดเป็นการให้เกียรติ ไม่ให้เป็นการให้เกียรติท่านต้องขออภัยด้วย ถ้าหากเทพแห่งพิษมาอาจจะมาขัดขวางเราได้ เราจะต้องต้อนรับท่านผู้นี้อย่างดี ดีมาก แล้วเรื่องของเจียงเย่ล่ะ เอาตามที่ท่านกล่าวมาเลยขอรับ ให้เขามาถอนพิษของอสูรยักษ์เกล็ดแดง ดูเหมือนว่านิกายพิษจะค่อนข้างเกรงใจหูหิงกับเฟยเอ๋อนะเนี่ย ท่านอาจารย์ แต่ว่าพิษของอสูรยักษ์เกล็ดแดงมันเป็นศูนย์รวมของพิษหลายร้อยชนิด จากความสามารถของนายน้อยเย่แล้วไม่มีทางหลบไป ขอรับ เจียงเย่ นิกายพิษของเราจะสนับสนุนสมุนไพรให้กับเจ้าในตอนที่เจ้าลงมือได้เลย พิษของอสูรพิษเกล็ดยักษ์เกล็ดแดง เป็นพิษที่ทำให้การถอนยากมาก ถ้าหากไม่ศึกษาดีๆ ไม่มีทางที่จะทำยาถอนพิษได้แน่ และตอนนี้พิษในตัวของงูเขียวก็เริ่มแพร่กระจายแล้ว เหลือเวลาไม่มากแล้วด้วย นั่นน่ะสิ ไม่รู้ว่าท่านเสี่ยวกำลังช่วยให้นายน้อยนิกายพิษหรือกำลังทำให้เขาตกที่นั่งลำบาก เขาไม่มีทางทำได้หรอก แต่เราทำได้นี่ จะต้องรีบนำเลือดที่มีพิษในตัวของเสี่ยวออกมาในทันที จากนั้นก็ใช้พลังภายในยับยั้งการ <coughs> แพร่กระจายของพิษ ข้าต้องการสมุนไพรหลายชนิดในการขับไล่พิษ งูขาวให้เขาไป ขอรับท่านอาจารย์ สมุนไพรนั่นสามารถถอนได้แค่พิษทั่วไป ไม่มีทางที่จะถอนพิษของอสูรพิษยักษ์เกล็ดแดงได้ เจี้ยเย่จะต้องทำไม่สำเร็จแน่ ได้เวลาออกโรงแล้ว เฟยเอ๋อจัดการ <laughs> พิษที่ โอ้เหลี่ยมจัดเลยนะทุกคนฮัลโหล จัดการพิษที่เหลือส่วน <laughs> ของเสี่ยวหายรักษานางซะ งูขาวท่านอาจารย์ ชิงเอ๋อพิษถูกถอนออกไปแล้วหรือ โอเคก็จบไปแล้วในตอนที่103นะครับ ถ้ามีเสียงกุงเกงกุงเกงอะไรก็ขออภัยนะ ไปต่อในตอนที่204กันเลยเอ้ย104กันเลย
โอเค ตอนที่104กันเลยนะ อะไรกันนี่เขาทำได้จริงๆหรือ โอ้โห ไม่นึกเลยว่าท่านจะสามารถถอนพิษของอสูรพิษยักษ์เกล็ดแดงได้ เกล็ดแดงของข้าได้จริงๆ ดูเหมือนว่าท่านจะเป็นนายน้อยของนิกายพิษจริงๆ แถมท่านเองก็ยังมีความสามารถในการใช้พิษนะเนี่ย ข้าก็แค่โชคดีนะ ที่แท้ท่านเสี่ยวก็กำลังใช้การทดสอบนี้ในการพิสูจน์ความสามารถของนายน้อยหรือนี่ เขาสามารถถอนพิษของอสูรพิษยักษ์เกล็ดแดงได้ นายน้อยของนิกายพิษมีความสามารถขนาดนี้เชียวหรือ ก่อนหน้านี้ที่บอกว่าเขาไม่มีพรสวรรค์คงต้องเป็นเรื่องเข้าใจผิดแน่ๆ หรือว่านิกายพิษจะต้องการปิดบังความสามารถของนายน้อย ท่านรองหัวหน้าโปรดรักษาสัญญาด้วย ในเมื่อเขาสามารถทำได้สำเร็จ งั้นข้าก็ยอมให้เจียงเย่อได้เข้าร่วมงานในครั้งนี้ก็แล้วกัน เรื่องนี้ก็ให้จบกันแค่นี้เถิด ต้องเป็นฝีมือของนางแน่ จะให้นางเข้ามาขัดขวางเราไม่ได้ คงต้องปล่อยให้นางเข้าร่วมงานนี้เสียแล้วล่ะ ขอให้ผู้เข้าร่วมงานทุกท่านมารวมตัวกันที่หอใหญ่ <coughs> ห้องโถงใหญ่ ต่อไปเราจะประกาศกฎต่างๆในการแข่งขัน ท่านติดหนี้บุญคุณข้าอยู่นะ นายน้อยเย่ การแข่งขันของผู้เชี่ยวชาญพิษจะเริ่มขึ้นในวันพรุ่งนี้ การแข่งขันมีหลากหลายการ เช่น การล่าหายาพิษ การแข่งขันฝ่าอุปสรรค และการแข่งขันปรุงยา ทุกๆรายการแข่งขันจะต้องแย่งโทเค็นมา หากสุดท้ายผู้ที่มีโทเค็นมากที่สุดจะเป็นผู้ชนะ ข้าจะรอคอยผู้ชนะที่หอคอย ครั้งนี้จะได้ฆ่าคนกี่คนกันนะ ฮ่าฮ่า ข้าชักเริ่มสนุกขึ้นมาแล้วเสียแล้ว ถ้าหากท่านเสี่ยวกับนายน้อยของนิกายร่วมมือกัน พวกเราคง <coughs> จะต้องเป็นภัยคุกคามครั้งใหญ่แน่ คิกคิก ทุกคนล้วนแล้วแต่ <coughs> ขออภัยนะ ทุกคนล้วนแล้วแต่เป็นตัวเก็บแต้มบุญของข้า เสร็จงานนี้จะได้อาวุธเวทมาครอบครองแล้ว อุ๊ยอุ๊ย จะเลือกชิ้นไหนดีนะ <laughs> ทำไมถึงได้รู้สึกตะหงิดตะหงิดว่านางจะก่อเรื่องอีกแล้วนะ ถือเป็นโชคลาภจริงๆ ผู้เชี่ยวชาญพิษที่มีทั้งแมงป่องหิมะและอสูรพิษยักษ์เกล็ดแดง ข้าต้องไปดูเสียหน่อยแล้ว เป็นอะไรไป มีคนกำลังแอบมอง ไม่มีใครนี่ แต่ว่าสัมผัสของเจ้าก็ไม่เคยพลาด ดูเหมือนว่าในนิกายพิษจะมีผู้มีฝีมือแฝงตัวอยู่สินะ พวกเราต้องระวังตัวแล้วล่ะ รู้สึกถึงตัวข้าด้วยดูเหมือนจะไม่ใช่คนธรรมดาแล้วลมหายใจของพวกเขาช่างดูคุ้นเคยจริงๆ ท่านเสี่ยว ท่านรู้ตัวตนของข้าอยู่ตั้งแต่แรกแล้วก็เลยคิดหาทางช่วยข้าหรือขอรับ ข้าบอกไปแล้วนี่ว่าข้าไปช่วยท่านเพราะคนของท่านขอให้ข้าเองก็เพิ่งจะรู้เมื่อกี้ว่าท่านเป็นนายน้อยของนิกายพิษ การที่ท่านมาช่วยข้าเมื่อวานนี้อาจจะเป็นเรื่องบังเอิญ แต่วันนี้ท่านถึงกับมอบโทเค็นให้ข้า แถมยังวางแผนให้ข้าโชว์ความสามารถ ถ้าหากท่านมิได้ปรารถนาอันใด แล้วทำไมท่านถึงต้องวางแผนขนาดนี้ ท่านมีเป้าหมายอันใดกันแน่ แหมๆ ท่านเองก็ฉลาดเหมือนกันนะเนี่ย งั้นท่านลองคิดดูสิว่าให้ <coughs> คิดให้ดู ขออภัยนะลิ้นพันกันนะอ่านแบบหลายเรื่องเกินไปลิ้นพันกันเลย งั้นท่านก็ลองคิดดูให้ดีสิ สตรีที่ต้องการเข้าหาชายแปลกหน้า นางจะมีเป้าหมายอันใดกัน เพราะความหล่อของท่านทำให้ข้าใจเต้นยังไงล่ะ ท่าน ไร้สาระ ทำไมทุกคนถึงมักจะคิดว่าของสำคัญของ <coughs> ทำไมทุกคนถึงได้มักคิดว่าของสำคัญ ถ้าเอาติดไว้กับตัวมันจะปลอดภัยกว่านะ นายน้อยของนิกายพิษ vs ผู้อาวุโสผู้มีความทะเยอทะยาน เราจะช่วยเขาดีไหม ยังไงห้องสมุดของนิกายพิษก็ต้องมีของดีๆอยู่เป็นแน่ อุ๊ย ตื่นเต้นจุงเบย ข้าไม่สนว่าพวกเจ้าจะใช้วิธีใด ขอแค่เจียงเย่กับแม่นางที่ชื่อเสี่ยวชีอินตายในการแข่งขันนี้ไปได้เสียก็พอ ไม่งั้นพวกเจ้าก็อย่าแบกหน้ากลับมาพบข้าอีก ขอรับ โอเคก็จบไปแล้วในตอนที่ 204 นะครับ ไปต่อในตอนที่ 105 กันเลยนะ โอเค มาเจอในตอนที่ 105 กันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นตอนสุดท้ายของวันนี้นะครับก็ถึงตอนที่1ถึง110 ก็ทำไม่ได้นะก็เวลามันค่อนข้างกระชับนะแล้วผมก็มีธุระตอนบ่ายด้วยคือต้องรีบเตรียมตัวแล้วนะผมก็ทำได้แค่นี้แหละเนาะก็ขออภัยในที่มันอาจจะไม่ครบตามจำนวนนะ แต่ก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะแบบมีคนมาขออย่างนี้นะก็ผมก็พยายามลงให้นะ แต่อาจจะไม่เต็มจำนวน แต่ก็พยายามลงให้ทุกคนได้ดูจะได้ไม่ขาดอรรถรสมากเกินไปนะ โอเคมาต่อกันเลย ตอนที่ 105 กันเลยนะครับ อันนี้ตอนนี้ผมก็เริ่มเจ็บคอแล้วแหละ ก็เลยจะพักไว้ตอนนี้คือเริ่มกรามเริ่มแบบค้างแล้วเริ่มเจ็บคอมาก ท่านพ่อเสี่ยวไปกับแม่จากลับมาแล้ว ที่หอหวานหลิงราบรื่นดีไหม แน่นอนที่หอหวานหลิงข้าได้แสร้งแกล้งว่าทำตัวเองเป็นผู้เชี่ยวชาญพิษ จนได้กลายเป็นหนึ่งในผู้เข้าร่วมแข่ง แถมยังได้โทเค็นที่เป็นบัตรผ่านในการแข่งขันมาด้วย ด้วยความแข็งแกร่งของนิกายพิษนั้นมีมากกว่าพรรคอื่นๆ แน่นอนว่านายหญิงแน่ใจแล้วหรือที่จะตั้งตัวเป็นศัตรูกับพวกเขา สงสัยไปเห็นของดีในห้องเก็บของนิกายพิษมาแน่ๆ <laughs> คือมึงไปปล้นเขาว่างั้นเอาง่ายๆ แน่นอน และเพื่อปกป้อง <coughs> กัน ข้ายังพาตัว NPC ที่จะช่วยผ่านด่านมาด้วย เฟยเอ๋อไปรับแขก อสรพิษ <laughs> ยักษ์เกล็ดแดง ปล่อยข้านะ นายน้อยของนิกายพิษแอบตามสาวสวยมาแบบนี้ ถ้าเรื่องนี้ถูกเผยแพร่ออกไปคงไม่ใช่เรื่องดีแน่ ข้าก็แค่เอาโทเค็นของข้าคืน ยายคนขี้ขโมย แหมไม่เห็นจะต้องขโมยโมโหขนาดนั้นเลย ข้าคืนให้ท่านได้อยู่แล้ว แต่ท่านจะต้องร่วมมือกับข้าเสียก่อน ร่วมมือ ข้าจะช่วยให้ท่านเป็นผู้ชนะในการแข่งขันนี้ แต่ว่าหลังจากที่ท่านชนะแล้ว ท่านจะต้องมอบของรางวัลให้แก่ข้า แล้วก็พาข้าเข้าไปในคลังเก็บของของนิกายพิษ ว่าไงนะ ที่แท้นี่ก็คือเป้าหมายของท่านเองงั้นเหรอ มันเป็นไปไม่ได้ ท่านไม่มีทางเลือกอื่นไม่ใช่หรือ เพราะรองหัวหน้านิกายอู่ไม่ชอบท่านเป็นอย่างมาก และจากความสามารถของท่านแล้ว คงไม่มีทางต่อต้านเขาได้ แล้วก็ยังท่านพ่อของท่านก็ที่เป็นถึงหัวหน้านิกายพิษ คงจะเกิดอะไรขึ้นกับเขาสินะ ข้าสามารถร่วมมือกับท่านได้แค่ชั่วคราวเท่านั้น แล้วก็ขอให้ท่านรักษาสัญญาด้วย ข้าสาบานด้วยความงดงามที่ข้ามีเลย นายน้อยที่ถูกเขี่ยทิ้งแบบนี้จะมีประโยชน์งั้นเหรอ เพราะนิกายพิษพยายามไม่ให้เขาปรากฏตัว มันจะต้องมีอะไรบางอย่างแน่อย่างแน่ เพราะงั้นถ้าหากร่วมมือกับเขา นักฆ่าของนิกายพิษก็จะเข้ามาหาเขาเองยังไงล่ะ นายหญิงกำลังใช้ตัวเองและเจียงเย่เป็นตัวล่อของพวกนิกายพิษ อาหยุนนี่ท่านกำลังเป็นห่วงข้างั้นเหรอ ข้าแค่กำลังคิดว่ามีศัตรูมากเกินไปมันเสี่ยงนะ ท่านก็รู้จักข้ามานานแล้ว ท่านไม่คิดว่าข้าน่ะอันตรายที่สุดแล้วหรอกเหรอ ถ้าหากท่านยังไม่ทราบงั้นข้าจะทำให้ท่านทราบเอง แม่จ๋าพ่อจ๋า จะจุ๊บกันแล้ว <laughs> จะจุ๊บกันเหรอขอรับ เปล่าจ้ะเปล่าจ้ะเสี่ยวไป พวกเราแค่กำลังคุยกันหนูหิวหรือยังจ๊ะ เดี๋ยวแม่จะพาไปกินข้าวขอรับ ให้ตายสิ จะให้เด็กคนนี้มาเห็นภาพแบบนี้ไม่ได้ จริงสิอาหยุน ข้าละอยากรู้จริงๆว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นจริงๆแล้วคนที่จะมาช่วยจะเป็นท่าน หรือว่าจะเป็นสามีของข้ากันนะ ก็ดีเหมือนกัน นางเอง ตัวนางเอง <laughs> ขอไปนะผมหลุดคำไม่ได้ นางเองเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงเพื่อหยุดการแข่งขันในครั้งนี้ ภรรยาของข้าถึงแม้จะเจ้าเล่ห์ไปหน่อย แต่นางก็มีจิตใจดี ถ้าหากถึงยามจำเป็นจริงๆ ข้าจะช่วยก็แล้วกัน <laughs> กูว่าแล้ว ถ้าหากครั้งนี้เราสามารถช่วยเจ้าเย่ลบล้างประวัติเสียหายได้ เราก็จะได้คนพึ่งพาคนใหม่ นอกจากจะมีกองกำลังที่จะช่วยรบกับเหม่งซานในอนาคตแล้ว นอกจากนี้เราก็ยังสามารถไปทักทายสามีใจง่ายได้แล้วว้าฮ่าฮ่าฮ่าดูนะความคิดผมว่าแล้วมันต้องไปพล็อตนี้ วันต่อมา หอวานหลิง ท่านอาจารย์เสี่ยว นอกจากนางจะแข็งแกร่งแล้ว นางยังมีนายน้อยของนิกายพิษเป็นสหาย ดูเหมือนว่าพวกเราจะไม่ใช่คู่มือของนาง พวกเราจะยอมให้สมุนไพรต่างๆ ตกเป็นของนางไม่ได้ ถ้างั้นเรามาร่วมมือ โอเค ก็จบไปแล้วในตอนที่ 105 นะครับ ผมก็ขอหยุดไว้เท่านี้ก่อนนะครับในวันนี้ เดี๋ยววันหลังจะลงให้อีกนะครับ โอเค ก็บ๊ายบาย ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมกันมาอย่างยาวนาน